รักกูหลงกูอยู่ไม่ได้ร้องไห้หากู
อันพูดนะเพิ่นเพิ่นเรียนน้ำมูซ่าอยู่แอดมิน อย่าวนเลยอย่าวนกู คืนนะเด้
อะไรวะ เออเออ ไม่สูงไม่สูง
ไงกูว่าอะไร
เราได้อยู่ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับผม Fin Club ภูมิใจเสนอ
โอ้บอ
ไปลง
เราฮุกว่าตายกัน เราฮุกว่าตาย
แล้วลูกพ่อตายก็หายว่า
แล้วพ่อตายก็ไอ้เล่า
สาธิตกันนะ
เราพ่อตายก็หายเรา
เหมือนเว้ย
เฮ้ย แนวลงมาเนี่ยโอ้โอ้โอ้ ลาดาโอ้ย หัวตรงนี้ไอ้พ่อเรา สีขอเขาแทนปาน้ำอ่อนคนงามอ๋ออ๋อ โอ้ยน้อง
ลูกเสนอกันนะ เรียบร้อยครับกับการ check sound พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม เอาเซ็กเลี้ยไผ่บ้านมาเซ็กมันนี่ไผ่บ้านมาเซ็กนี่ เอาบัตรพักกันเรียนยังมาเนาะ เอาฉันออกไป ไปกำลังดื่มกำลังดิ่งกันครับ
ใครใครคนสุดท้ายที่สองแก้ว ท้ายสุดสองแก้วนะ
โอ้หัวซักกันแล้วแน่นี่ ชอปเปอร์นะครับผม เอาเพลงนี้ละเพลงนี้ละ
ลูกค้ามีแต่โนดดีป่ะครับ
เอาลูกเอา
เป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
แต่โนดป่ะ
ให้ต้องสกายร้อง คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
สกายต้องร้องเพลงวัวลอยผมบอก ขอบัตรฟรีหนึ่งใบครับแชร์แล้ว
ขอเฮ็ดหยังร้อยหาโอ้ร้อยเศร้าเก้าหนึ่งซื้อรถ
ซื้อรถ
เห็นบ่คุ้มเออซื้อเอาซะ
เออ ซื้อเอารถผมมานั่น
คุ้ม คุ้มพี่น้องคุ้มคุ้ม
อย่างนั้นเพิ่นว่าอย่างก่อน
สกายร้องเพราะสุดๆแล้วจะอ่านให้
ว่าว่าอย่างนั้น
น้ำอูนมาไหมกล้องเขาเก่งอยู่แล้ว
นี่เอีย
ว้าว
อ่านให้
ขอโทษ
เก่งจังเลยกล้องโอ้ยขอโทษนะพูดเล่น
แดงกับเขียวหน่อยอุ้ย
น้องน้องสกายเอาแว่นจิ้มตาโอนห้าร้อยเอาขึ้นมา
ขอหนึ่งใบ
เอา
สันเอา
เอาแม่สกายเรียร้อนรีร้อนไปหาร้อยพัน
เอาไหมโอ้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 
อ๋อขอโทษค่ะพิมพ์ผิดไปทางนั้น
เอา ไม่ใช่หน่อยๆนี่นะเนาะ
ว่าว่าหน่อยหน่อยหน่อยเด้อ
มาแล้วนะ
พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วไปค่ะเนาะ
ผมขอแค่สองปีเท่านั้นสองอะไรเนี่ย
นี่อลังการนี่เลยน้อง
เจอกันนะครับอลังการเมื่ออื่นเจอกันเลยครับผมกับเอ่อ
มีทุกๆแนวเอ้ย
soft opening บ่
มีหอดสากลพร้อมมีหอดเพลงสากลพร้อม
soft opening ก่อนก่อนเป็น grand
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ครับผม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าทุกคน เจอกันเลย อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมไปหากินเขาเรื่อน
เสร็จแล้ว นะครับพี่น้องครับอย่าลืมเสียบัตรซื้อตั๋วด้วยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ครับใครถามฟังข่อยลองโยเพลงเคยรักฉันบ้างไหม เอา
แต่ว่าพอสามารถ มองนี่มันสามารถเปิดได้เว้นหน่อยดิ
ได้เหรอเนาะ
อืม ก็ต้องจำเป็นต้องจำมันขึ้นเลย
เอากังเว้นเลยเหรอ
เว้นเลย
น่า
เสียงก็บอกอีกแล้วให้มันขึ้นรถ
รักทุกคนเลยแม่ครับพี่ทุกคนงานดีๆบอกเลยครับพี่ทุกคนสุดยอดสุดยอด การเสียงดีมากครับขอบคุณครับ จะเป็นยังไงพวกนี้มา รอดูนะครับ
แต่โน้ตว่า หาใส่ดิ
น้องสันดาไม่เป็นตะอยู่แล้วตอนนี้
เป็นตาอยู่ค่ะ เป็นตาอยู่อยู่ เป็นตาอยู่มากเลย เป็นตาอยู่
ผู้เจ้ากินอย่างคือว่ากันรอเดี๋ยวผมกินข้าวปิ้งปลาดุกกับแก้ว
เพื่อนเพื่อนบ่ได้ถาม เพื่อนบ่ได้ถามเธอ เพื่อนถาม
บอยอยากบอกคุณว่ากินข้าวกับปิ้งปลาดุกกับแก้วรอ
อ๋อเพื่อนบ่ได้ถามไงคือเพื่อนถามว่าผู้เจ้ากินข้าวกับหยังเนี่ยหรอก็คือถามพี่พี่โฮสไง
สกายต้องสกายต้องต้องร้องเพลงเสกโลโซ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจสื่อชื่อไม่ได้รู้ว่าชอบชนพูดไปเดินใจ
ได้มาเปรียบ
สาวบางโพ แต่ละพี่น้องรับรองนะครับเกินคุ้มเกินราคานะครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม
ผู้ใดมีสแตนโนตมายืมนะพี่น้อง ขอนแก่นไหม
เบิกเบิกเบิกเลยเบิกบอสเลย
เป็นปะ
เบิกบอสเลย
ไปไปเบิก
ลองลองลอง
เบิกแล้วเขา
พี่หนุ่มถ้าจะถ้าจะเบิก stand โน้ตได้หรือไม่
อะไรนะ
stand โน้ต
เรามีสแตนโนตสักอันไหมครับ บ่มีบ่มี บ่มีแต่ว่า
สามารถเบิกได้ไหม
ต้องถามบอสนะว่าแกจะให้วางไหม วางว่างได้ก่อน
เบิกขอเบิก stand โน้ตได้ไหมครับ บอสครับสวัสดีครับ
ทำงานช่วยก่อนขอเบิก stand โน้ตได้ไหมครับ มันมี stand โน้ตไหมครับเพราะอะไรอ่ะ
นี่เสียงผมนี่เสียงผมนี่เสียงผม
stand โน้ตตั้งไว้เพื่อลำพ้นจับเมียไว้ได้ใช่ไหมตั้งไอแพดไปซื้อครับ
สุดจะรัก
ผมมีคำตอบ ขอเบิก stand โน้ตได้ไหมครับ
บอกอยู่ไหนอ่ะ
บอสขายหน่อยครับ stand โน้ต stand โน้ต
ได้ได้ได้
ไม่ต้องไม่ต้องกีตาร์หรอก บอสครับเอาไว้ตั้งไว้เบิกไอแพดทางลังเทีย
เอ็มตัว
ม้วนไหลจะลงเนื้อจะดอกคือนะ เป็นอาชีพเขาไม่ดูในอากาศ บอกให้เราในร้านเราเทียบอสลองต้องมารับเนาะ อ่าเป็นว่าบอสอนุมัติแล้วนะครับบอสให้เบิกแล้วนะครับ stand โน้ตมันมีอยู่ใช่ อ๋ออยู่นี่มีอยู่
เลยพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วครับผมรับรองเกินคุ้มราคาแน่นอนฮะ เสียงคอยไอ้เสียงคอย เสียงคอย เสียงคอย
เอาไปที่เวที
นี่เสียงผมพี่น้องเสียงผม เสียงคอย
บอกฉันได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้น
พี่น้องเสียงวันมาครับบักคลิปกว่าเนี่ยเสียงวันครับ นั่นแหละครับพี่น้องเศษบัตรเศษตั๋วได้พี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจิ้มลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมส่งสลิปแล้วก็รอลิงก์นะครับเดี๋ยวแอดมินกำลังทำงานอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้คนหลังซื้อเข้ามาล้นหลามนะครับผมรับรองเกินคุ้มเกินราคาแน่นอนหันผู้ใดอยู่ไกลก็สามารถมาได้นะครับผมใครที่เข้ามาก็ฟรีน้ำอมฤตหนึ่งกะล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 ะนะครับ การต้องร้องบอลลอยฟังเนี่ย ผมร้องเสือบัตรเสือตั๋วเสือบัตรเสือตั๋วซื้อดื่มพร้อมผมร้อง นะครับผม อ่าตอนนี้ทางร้าน Fin Club นะครับ ขันเป็นนักร้องนี่บ่ได้ให้เป็นมาไล่บ่ได้ให้เป็นอย่างนี้ครับซื้อเป็นดื่มนี่ได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเป็นมาไล่ขันมาหอยมันบ่คือนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบในผับในอย่างมันจะเป็นแปลกๆนะครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมซื้อเป็นดื่มได้นะครับแล้วก็พี่ๆโค้ชก็ มีแต่คนรอเราเอาการอยู่ตอนแรกผมว่าผมรอที่สุดแล้วเอาไปมาเสร็จนี่มาเรียบร้อยเลยผมเนี่ย กินเรียบเลย นะครับ มาเสียงสุดยอด ใครร้องอ่ะ เมื่อกี้ผมร้องครับ เมื่อกี้นะครับผมร้องนะครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณที่ผู้ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับผู้ที่มาให้กำลังใจกำลังใจนะครับ เอามาเสียงข่อยได้หน่อย เคยรักฉันบ้างไหมเนี่ย กินแล้ว เอากินแล้วดิ
พี่น้อง
โมย
บ้านครับ เออกันซิครับเลยพี่น้องกันพี่น้อง
เอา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 
ฝากด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเป็นการทดลองเปิดนะครับกับ Fin Club นะครับผู้ใดมาผู้นั้นต้อง walk in เท่านั้นไม่มีการจับจองนะครับมา ในร้านมาเข้ามาแล้วเขาจะมีอันนั้นแจกยังก่อนหนึ่งกลม
น้ำอมฤต
น้ำน้ำพิเศษครับ
น้ำอมฤตจากเขาเหลียงซาน
กินแล้วจะปลดปล่อยความเป็นตัวคุณออกมา
แมนครับถ้ากินมากนะครับคุณจะ
เมามาก
ไม่มีคำว่าเมามีแต่ร่วง
ก็ โอเคนะครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยพี่น้องเด้อนะครับป้าสกายลองเพลงในหลักครับมวนแห้ง นะครับผมแห้งเมาเมานี่แห้งมวน
เหรอ
เออท่านแบบเมาเมาผมมีสติฟังนะ จะไปเมาก็ลูกค้าแล้วสกาย
ไม่ไม่ไม่ดื่มเพราะว่าเสียงไม่มีแล้ว <coughs> สกาย
อันนี้เราก็กินเขาเราจะได้ไปกินผู้เดียวด้วยนี่
จัดอี ดีเอ็มนะครับ อ่ะไม่เป็น ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้พี่น้องเด้อ
น้ำไผ่ละบาทนี่
เอามาน้ำขอ
ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับพี่น้อง พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เด้อเป็นวันทดลองเปิดนะครับเรามีกลุ่มปิดด้วยในบรรยากาศในเบื้องครับแล้วก็ แล้วก็มีนักร้องจากทางค่ายครับมาร้องเป็นโฟกซองเบาๆนะครับผมบรรยากาศเอาเบื้องบรรยากาศเด้อพี่น้อง หน้าร้านเดี๋ยวพาไปเบื้องหน้าร้านยางออมผู้บ่าวกับไล่สดครับผม
ผมเป็นบ้าว่าผู้เดียวเออช่วงนี้ช่วงนี้เป็นบ้าว่าผู้เดียวครับ
ผมไปเบื้องไงคนนี้ด้วยครับผม
ครับโปรโมทโปรโมทช่วยกันเหรอครับผม
อืม
เออลงเรือลำเดียวกันแล้ว มันก็ต้อง มันต้องมีน้ำกันเหมือนทุกคนนะครับผม ฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมที่ทำเนี่ยมันเอาโลดไฟเหลี่ยมมองมอง
อืม
ท่องเหลี่ยมปันยังมาที่นี่บางห้องไปดีไซเพชรใช้ท่องทุกคนเนาะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยซอยกันโปรโมทซอยกันให้กำลังใจนะครับผมถ้าสมมติใครอยากจองโต๊ะนะครับผมใครอยากจองโต๊ะทักมาได้เลยครับ ทักทางเพจหรือว่าทักทางผมก็ได้ครับผม โต๊ะธรรมดาวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี้โต๊ะธรรมดาธรรมาสี่คนได้เหล่าพี่ๆกลุ่มหนึ่ง มาเที่ยวจังไหนเขาแจกเหล่าเอาสังคมเหรอครับ
เออ
เอาสังคมนะครับมาเที่ยวไหนได้กินเหล่า
คนที่ถามบัตรวีเดียวไป ในเฉพาะคนแช่ได้จากหาบัตรโอ้ย สุดยอดมากขอบพระคุณครับผมอาร์ตซอยกันด้วยครับพี่น้อง บัตรซอยกันครับผม เขามากับสิ่งงงๆเนี่ยเลย หน้าร้านหน้าร้าน ฮดสวนไหมฮดสวนไหมกอง บรรยากาศหน้าร้านครับผม โต๊ะเตอะกับไม่เหมือนเลยครับผมโต๊ะใหญ่มากแบบ ตั้งเราตั้งอย่างนี้คือแบบ เต็มนะครับผม ตั้งก็คือเต็มนี่ครับผมฝากกันด้วยครับผม ฝาก Fin Club ด้วยนะครับ อย่าลืมมาสัมผัสกันนะพี่น้องเข้ามาพี่ กระจกบุกย่างดีใส่ครัว อย่าหลงกับพ่อได้ยางต่ำเนี่ย กดไลค์กดแชร์นะครับบัตรฟรีมีเยอะมาก แม่แม่แจกกันนะครับผมบัตรฟรี น้องอะไรนี่โอ้ยมาใหม่ละมาสมัครโฮสละครับ
ครับ ว่าเจน
เจ้าก็ต้องสมัครหรอกผมไปสมัครมาแล้ว
ใจรักฉัน
วันนี้เขาเอา
เขาบอกว่า
คือ ทุกคนค่ะ
กินนมก่อนให้กลับมาสมัครใหม่
กินนม
อันนี้คือ host ที่มาสมัครกับเราในวันนี้นะคะ แต่เนื่องจากว่า
ไม่
คือทางร้านของเรา
ผมถามบอสแล้ว บอสบอกว่ามันสิมี
สัดส่วน
host อยู่สองประเภทครับ
ค่ะ
host ปกติกับ host mini
ฮะ
โฮสมินิ
ผมผมได้ไปอยู่ในโซน host mini ครับ
อะไรคือ host mini คะลองขยายลองขยายคำคำนี้ให้ฟังหน่อย
เอา คนเรามันมีหลายสเปคใช่ไหม
อ่า
อ่ามันจะมี host ปกติกับ host mini แล้วคนเขามัก
อ่า
บอ
host mini อันนี้เรียกได้อยู่ในกลุ่ม host mini
ผู้ผู้แนต้องเบิ่ง
อะไรคือ host mini คะ
เนี่ยเพราะว่าโต๊ะโต๊ะเสือเผ่าค่อนข้างที่จะสูงนะ
พี่คือคือโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวหนูพามาดูมามาดู
ให้มายืนเทียบกันนะ
คือหนูจะพามาดูเลยว่าโต๊ะมัน เนี่ย คือเราว่า มันสูง
เออน่าจะใช่
หนูก็เป็นห่วงไงว่าว่าแบบ
ลอง
มันมี host อยู่สองประเภท
ลองถือถาดมาเนี่ยท่านถาด
นี่อันนี้พี่น้องอันนี้
มันชนไง
เออ
host host ปกตินี่ host ทั่วไป แต่ผมได้อยู่ host mini ครับ
อะไรคือ host mini วะ
host mini ของมัน host แบบว่าเป็นสำหรับคนที่ชอบ size mini แบบพกพาง่าย
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
แมน
จะจำผมจักมาแค่บ่
ผมก็เลยอยู่ host mini พี่น้อง
เนี่ยมายืนกินน้ำลูกค้าอยู่บ่ได้เหยียบนี่บ่สิบ่ได้ง่อยเก้าอี้บ่
มันต้องมีปัญหา
หอดอยู่ป้าแต่ละคนหอดอยู่นี่เรียกผมยกกันมารับใจรอไม่เป็นใจรอ
โอ้คือ เสื่อมส่วนนี้ไปใช้มาอีก
พอแล้วครับ